ถึงพวกอีฉันจะต่ำแต่พวกอีฉันไม่มีทางฆ่ากันเองแม่ราตรีกับอิกุหลาบไม่มีทางฆ่าป้ายี่เข็ง
ทุกคนที่รู้จักกับนางราตรีเนี่ย ยืนยันว่า มีดนี้คือมีดประจำตัวของนางราตรีขอรับ
ท่านครับ นี่คือคุณเกื้อลูกชายของหลวงประดิษฐ์ครับเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในคืนนั้นขอรับ
เจ้ารู้หรือไม่ว่าใครฆ่าหญิงชายคู่นี้
กระผมไม่เห็นตอนเกิดเหตุขอรับ กระผมรู้แค่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์มีทั้งหมดห้าคน คือสองศพนี่ พระยาจรัญแม่ราตรีและกุหลาบขอรับ
แต่ว่าหญิงสองคนนั้นเนี่ย เป็นหญิงโสเภณีขอรับ
พวกมันให้การว่าอะไรหรือคุณพระ
คุณพระก็รู้จักอีฉันมานานน่าจะรู้ดีว่าอีฉันกับอีกุหลาบไม่มีทางฆ่ายี่เข่ง คนที่ฆ่ายี่เข่ง คือพระยาจรัญ ถ้าบ้านนี้เมืองนี้มันยังพอมีความยุติธรรมอยู่บ้าง ก็ช่วยไปจับพระยาจรัญมาลงโทษให้ได้
หลีก็มีหัวใจนะเจ้าค่ะ ถึงพวกอีฉันจะต่ำแต่พวกอีฉันไม่มีทางฆ่ากันเองแม่ราตรีกับอิกุหลาบไม่มีทางฆ่าป้ายี่เข็ง ท่านต้องฟังท่านต้องฟังอีฉันแต่ที่คืออีฉัน
ท่านเจ้าคุณขอรับ กระผมขอยืนยันว่า แม่ราตรีกับกุหลาบรักป้ายี่เข่งมาก เป็นไปไม่ได้เลยที่ทั้งสองคนจะเป็นคนฆ่าป้ายี่เข่ง
คุณเกื้อเชื่อคำพูดของพวกกะหรี่งั้นหรือ
ขอรับ เพราะกับผมกับคนงานของกระผมที่ชื่อราอัน ขายผ้าในย่านสำเพ็งนี้มานาน เรารู้จักคุ้นเคยกับคนของหอบุพชาติดี
แต่กฎหมายระบุว่ากะหรี่คือหญิงชั่ว เข้าข่ายบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามสามสิบสามประเภทไม่สามารถเป็นพยานในศาลได้ เช่นเดียวกับขอทานคนหูหนวกคนตาบอด แล้วก็บันดอก
กฎหมายบ้าอะไรเจ้าค่ะ คนหูหนวกคนพิการหลีบันดอกมันไม่ใช่คนหรือเจ้าค่ะ ทำไมพวกข้าเป็นพยานในศาลไม่ได้ทำไมพวกข้าเป็นพยานในศาลไม่ได้เจ้าค่ะ พวกมึงทุกคนฟังกู ทำไมพวกมึงถึงเป็นพยานในศาลไม่ได้ถ้าไม่มีคนทำผิดถ้าไม่มีคน มันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรม มันไม่ยุติธรรมมันไม่ยุติธรรม ปล่อยกู ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อย
โบตัน
กูจะไม่ช่วย
อีโบตัน
ปล่อยกู
โอ้ย อีโบตัน
ปล่อย
โบตัน โบตันอย่าไปโบตัน โบตัน
เฮ้ย เอ็งเรียนหนังสือมาใช่ เอ็งลองบอกข้าสิ ว่าอีกฎหมายห่าเนี่ยมันยุติธรรมไหม กับการที่ไม่ยอมให้กะหรี่อย่างข้าหรือว่าคนผิดเพศอย่างอีลาอัน เข้าไปเป็นพยานในศาล มันยุติธรรม ฮะ มันยุติธรรมไหม
โมโหไปก็ไม่มีประโยชน์ ยังไงก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่ดี
ไม่จริงหรอกลาอัน กฎหมายถูกสร้างขึ้นโดยคน คนก็ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงมาได้สิวะ
น่าถูก All free men are equal before the law. อิสรชนทั้งหลาย ย่อมเท่าเทียมกัน
แม่ราตรีฝากมาให้เธอ
มึงต้องหาทางช่วยกูกับอีกุหลาบออกไปจากคุก พวกเราจะได้หาทางช่วยอีเทียนหยด
อีโบตันก็แค่กะหรี่คนหนึ่ง มันจะทำอะไรได้วะ
อีลาอัน มึงดูกูไว้เลยนะ กูจะทำให้ทุกคนเห็นว่าหลีโง่ๆอย่างกูเนี่ย ก็มีมือมีตีน กูมีปากกูมีหัวใจกูมีความรู้สึก กูจะช่วยอีกุหลาบกับแม่ลาตีให้ได้ มึงดูกูละกัน